<coughs> สวัสดีผม Riktor นะครับ จะเป็นไปได้ไหมอ่ะเจ้าเลยเอ้ย เดี๋ยวป่าเราไปอ่ะป่าไปแล้วจะไปช่วยได้ไงอ่ะอัตติไปมาแล้วพี่มาช่วยแล้วน้อง น้องต้องรอดพี่ต้องรอดได้มาแต่น้องได้แต่พี่ไม่ได้พี่รอดหรือเปล่าพี่รอดหรือเปล่าช่วยกูด้วยเอ้า สวนพี่จะสวนแต่พอมันฟิกแล้วมันฟิกแล้วพอแต่มันยังไม่หยุด มันมาหาเพื่อนเรา เราก็ต้องช่วยแต่เลือดกูไม่มีจะช่วยเพื่อนแล้วแต่วันนี้ โอ้กูโดนชน พี่มาช่วยแล้วน้องโอเคกูจะตายด้วยไหมเนี่ย เอ้ยบาจามันจะตายแล้วสวยเพื่อนแต่มีเนื้อเลือดมันเต็มอ่ะไอ้เชี่ยกูจะไหวไหมเนี่ยกูจะแตกแล้วเพื่อนมาช่วยหน่อยเร็ว แล้วจังหวะนี้เมย์เรามาเราจะไม่กลัวนะ ยึกยักยึกยักยึกยือ นี่สเต็ปอะไรก็ไม่รู้แอบเข้าพุ่มแอบเข้าพุ่มแล้วซุ่มจบตีงัดและ และกูยังรอด หรือเปล่ารอดหรือเปล่า รอดหรือเปล่ากูว่ากูไม่น่ารอดแล้ว อ๋อเพื่อนช่วยฉันด้วย กูแตก กูกลับบ้านตั้งแต่แรกก็จบแล้ว และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่เลนล่างแล้วนะครับ เราก็ทำท่าวาร์ปเล่นๆนะผม แล้วรอดูเชิงนะครับผมตอนนี้ล่างมี3ตัว เราจะเปิดยัดเข้าไปเลยเพื่อไปหาแวนแต่แวนฟิกหนีเราไปได้แวนรอด แต่กูโดนสตันและกู และพี่ยังรอด กูรอดหรือเปล่า กูโดนเมดอีกแล้วอะ และตอนนี้เราก็ได้มาเคลียร์บนนะครับผมข้างบนนี่มีแน่หนึ่งตัวนะครับแต่ข้างล่างตรงมังกรเพื่อนเราไฟกันเราจะไม่ลงก็ไม่ได้ จริงไหม เพื่อนลงกูแป๊บนึงกูกำลังไป กูมาแล้ว มึงเหลือให้กูเล่นบ้าง ไอ้เมดมึงฆ่ากูหลายตัวเลยมึงมานี่สิ มึงมานี่สิมึงมานี่สิให้กูคิวบ้าง เสร็จกู ไอ้เฮ้าคิวเดอร์เพื่อนไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเพื่อน แต่มีเนอร์มันเลือดเด้งหรือไม่เพื่อนกูว่ามึงเลิกเถอะถอยเถอะเพื่อนกูกันให้กลับเถอะโอ้เพื่อนกูไม่ได้รอแล้วก็กูขอกลับนะ อย่ามาทำอะไรฉันเลยนะ และสมัยนี้คิราบาละฉันจะเอาแวน ได้แวนมาแทนแต่มีเนอร์มันยังยืนอยู่ในไฟแล้วกูเจ็บแทนอะไรวะเนี่ย มีเนอร์นี่ตัวอะไรตัวอะไรมั่วบาจังมา แอบพี่แอบใจเย็นๆใจเย็นๆ ทำไมตอนนั้นกูเล่นกูถึงไม่ใจเย็น และจังหวะนี้จบหรือยังจบไฟหรือยังนะเมดมันมา และ จบ และลางสังหรณ์ของผมเนี่ย ไม่ต้องลางสังหรณ์หรอกกูเปิดนกไปแล้วแต่มันเจ็บกันหมดอ่ะเพื่อน มาเอาดาร์ฟกูกดผิดกูไปกดฟิกก่อน skill หนึ่งกูเลยไม่รีเลย แต่ได้อยู่ถือว่าคุ้มคุ้มหรือเปล่ากูรอเลยกูยืนรอเลย โอ้โหแต่ชาร์จมันได้อะ ทำไมวะ เพื่อนลงมาช้าเกินหรืออะไรอ่ะโอ้โหเบสมึงหลายรอบกับกูแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนกูแน่เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ เดี๋ยวมึงรอกูก่อนกูขอกลับบ้านแป๊บหนึ่ง รอกูมากูกำลังไปมึงโดนกูแน่ๆแหละ มึงไม่โดนกูมึงก็ไม่รู้จะไงแล้วอ่ะกูจะเอามึงให้ได้อะเมดอะ แรงเหลือเกินแต่ตรงกลางโดนนะกิลเดอร์โดนอีกแล้ว พี่มาแล้วไม่ต้องห่วงกูทำให้มึงเล่นเลยมึงเล่นเลยย้อน มึงเอาให้หมดมึงเอาให้หมดคีลามาดิวะ มึงมาดิวะ แตกเว้ย มาดิวะ และตอนนี้เราได้ทำภารกิจ สังหารแวนนะครับเราต้องเงียบๆนะครับทุกคนเราต้องเงียบอย่าให้ศัตรูรู้นะครับ อย่าให้มันรู้ เอาแม่งดิอย่าให้มันรู้อะไรอะเอาไปเลยสวยเราได้ carry มันมาแล้วนะครับผม ก็ ภารกิจสำเร็จนะครับ หลังจากนี้เราก็จะมาขึ้นบ้านกลางกันนะครับผม ตอนนี้ยอนได้ตีบ้านกลางคนเดียวแล้วจะโดนมีหน้าหรือเปล่าแต่ไม่น่าโดนนะผมบ้านกลางก็เกือบแตกแล้วนะครับผม วันนี้เพื่อนจะรอไฟท์กันนะครับเราอยู่ตรงบลูนะครับผมรอเช็คเอนโซนะผมเอนโซมาแล้ว เห็นมีหน้าแล้วเห็นเมดแล้วและ ไอเมดมาลานกูอีกแล้วมันใช่เรื่องไหมเนี่ยแต่ก่อนที่ใช่เรื่องนี่ดิกูเอาให้หมดอะเอาให้หมดดิ เอาดิโทษฐานแย่งบูกู เดี๋ยววันนั้นเมดฆ่ากูอีกอะ และกูรอดเปล่ากูรอดเปล่าเอาเชี่ย และผมยังรอด เพื่อนเก็บให้เพื่อนชงให้เพื่อนช่วยเหลือเพื่อนทุกอย่างกับเพื่อนเยี่ยมที่สุดในโลกเลย แล้วกูยังรอดไปตีดาวแล้วจบบ้านกันดีกว่าเพื่อน love ไปเลย let's go และแล้วก็มาถึง ศึกสุดท้ายระหว่างแมตช์นี้นะครับมาดูกันว่าใครจะอยู่หรือใครจะไปเราจะแพ้หรือเราจะชนะก็ต้องมาขึ้นอยู่กับในเกมนี้นะครับผมจังหวะนี้มีน่านะครับเราได้เล่นกับเอนโซและมีน่าเล่นอยู่กับกิลเดอร์และยอนนะครับผมและยอนเก็บมีน่ามาได้นะผมเรายื้อเอนโซได้เลือดได้เยอะประมาณหนึ่งนะผมแต่ยุ้ยยังอยู่กับเราและเราก็ยังเอนโซไปอีกตัวหนึ่งนะครับผมและไม่รู้ว่าเมื่อกี้ใครเก็บบาจางไปนะผมถือว่าคุ้มนะครับนี่คือศึกสุดท้ายของเรานะผมและเป็นฝ่ายเรานะผมที่ได้เปรียบมากๆนะครับผมถ้าจบไม่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผม ได้หรือเปล่าตอนนี้ยอนได้หลุดบ้านไปแล้วนะครับเหลือแค่เวนกับยุ้ยเท่านั้นนะครับผมยุ้ยได้กด ulti ไปแล้วนะครับผมเราจะกด ulti ยัดหาแวนไปแล้วแวนซอยกูยังเจ็บเลยกูแตกโอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้นี่มันอะไรกัน นี่เราแตกงั้นเหรอ แล้วเพื่อนจบไม่ได้กันงั้นเหรอ เยี่ยมไม่โอ้ไม่นะ โอ้ไม่ นี่น่าจะเป็นช่วงท้ายของเราจริงๆแล้ว Dark 15กำลังจะเกิดแล้วนะครับ เราต้องมาโผล่ล่างเพื่อเคลียร์ wave นะครับผม เรามาดูกันผมว่าเราจะแพ้หรือชนะผมศึกสุดท้ายจริงๆ อยู่ตรงนี้ เราไหวไหม เพื่อนเล่นกันแล้ว และมีหน้าไปแล้วหนึ่งตัวนะครับและเราก็มาดักนะผมและ offlane มันโผล่บนนะครับผมเอนโฟโผล่กลางแวนโผล่กลางยุ้ยโผล่กลางย้อนกับคีล่าลูดไปแล้วนะครับผม Dark 15ของเราและได้ไปแล้วผมเป็น Dark ของเรานะครับผมเรานี่ได้เปรียบมากๆเหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับผมและกิลเดอร์ flick เข้าไปกิลเดอร์ flick เข้าไปหายอนไม่ใช่หาแวนแต่แวนยังรอดไปได้บะจาง <coughs> ไปทำเกมเลยเคี้ยวกูไอขอโทษ แต่จังหวะนี้บาจางในบ้านเราไปนะผมแต่ยอนต้องกลับไปเคลียร์กับบาจางนะครับ และเมย์กับกิลเดอร์อยู่กลางนะครับ และ
รวมตัวเตรียมบวก
เราต้องรวมตัวเอาบ้านกันแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาดักแถวแถวโซนแดงนะครับผมมาดูกันว่าศึกนี้เราจะขึ้นบ้านจบบ้านได้หรือเปล่านะครับ
ข้าไม่มีวันเชื่อใจ
ผมก็เขียนก็บอกว่าใจเย็นแป๊บหนุ่มใจเย็นแบบไหนนั่นใจเย็นใจเย็น เราต้องใจเย็นๆเราต้องเคลียร์ wave ผมเราดัน wave 3ทางนะผมบอกให้เพื่อนใจเย็นเพื่อนผมจะมาเคลียร์บนนะผมให้เพื่อน save กันนิดหนึ่งนะครับ แล้วตรงนี้เราก็ได้รีบเคลียร์ให้ไวที่สุดเราช่วยเอา dark buff dark ช่วยนะครับผม
ชนะล้วนขึ้นอยู่กับกลยุทธ์หาใช่อาหาร
ไปครับผม เราจะออกเป็นล็อกชิลแทนนะผมไม่รู้เราออกทันหรือเปล่านะผมตังไม่ทันเอาสลับกลับไปคิวแทนไอ้เชี่ยอะไรของกูวะตอนนั้นกูคิดอะไรอยู่ แล้วยอนก็มียอนอีกแล้วแวนมีก่อเกิดนะผมอาจารย์กด skill 2แล้วคีล่ารูด แล้วผมในวันนี้ผมตัดสินใจเปิดตีแล้วผม flick เข้าไปผม flick เข้าไปผม flick เข้าไปทำไมผม flick เข้าไปทำไมแล้วกด2กด2ไม่ได้ไอ้สัตว์ stun อย่างนานเลยช่าไม่ใช่ stun บีหน้าใบอย่างนานและ ตอนนี้เราได้เสีย เพื่อนร่วมทีมไปทั้ง2คนนะครับผมและฝั่งศัตรูก็ได้เสียไปแล้ว2คนเหมือนกันแต่บ้าจางจะมาเสียเพิ่มบ้าจางเสียเพิ่ม หรือเปล่า หรือเปล่าโอ้โหแล้วเพื่อนแยก คีล่าแลกไปด้วย ศึกนี้เหลือแค่ผมกับยอนเท่านั้น ฝั่งนั้นก็เหลือยุ้ยกับแวนอีกแล้วแต่ ยอนทำดีมากๆยอนทำดีสุดๆนะครับ และเหลือแวนแค่เท่านั้นนะครับผมศึกนี้ กำลังจะจบลงเพราะเหลือผมกับยอนและผมได้เข้าไปเล่นกับแวน และแวนได้แสกไปเรียบร้อย และเป็นฝั่งผม ที่ ชนะไปในศึกนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนพูดผิดประการใดพูดคำหยาบในคำใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะครับผมไว้ฝาก ดูด้วยนะครับผมบ๊ายบาย เจ็บคอมากเลยครับ